สวัสดีครับ TinzShop ครับ Flydigi APEX 4 Elite Gaming Controller มาแล้วจ้า เป็น Hall Effect นะ Customize Screen ได้มีหน้าจอในตัวจอยเลย มีตัว USB 1000 Hz เอาไว้เสียบกับ PC รองรับ Switch PC Android Windows นี่คือรุ่นใหญ่สุดของ Flydigi เขาแหละนะ เออ ออกมาออกมา อ๋อ มีเล่นแสงนิดนึงนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Design of the Year 2024 นอกนั้นอ่านไม่ออก โอเค มีภาษาอังกฤษ มีฟองน้ำ หืม อืม อืม เออ คู่มืออยู่นี่ อ่ะ หมดแล้วในกล่องมีเท่านี้เลย มีเข็มด้วย เอาไปจิ้ม reset เหรอ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ plate ตรงนี้เอาไว้แปะได้ แปะจอย อันนี้คือโฆษณาไม่ได้มีอะไร Apex 4 คือตัวใหญ่สุดของเขาแล้ว d a r e w 2 ก็ลองไปแล้ว พัดลม ถุงมือ อันนี้คือโฆษณาขายของชัดๆ คู่มือ ภาษาอังกฤษอยู่ข้างหลัง Connect to switch click on controller icon mode to Nintendo Switch go to change grip order โอเค ก็ปกติ Analog ถอดได้ ปุ่มถอดได้ cover หน้าถอดได้ มีงัดเปิดฝาปรับความหน่วงจอย เออ เยอะเชียว รองรับ PC Switch Android iOS นะ Force Feedback Trigger Flydigi Space ไป Customize ได้ ตั้งปุ่มได้ macro ได้ Motion Sensing Mapping ได้ PC เนี่ยเสียบ dongle ตัวนี้ 1000 Hz Light Delay แน่นอนเขา confirm ไว้ว่าไม่มี delay สายเขาให้มาดีนะ สายถัก USB A to C น่าจะมี 2 เมตรอ่ะ ดูยาวๆอยู่ สายแบบเป็นเชือกถักอ่ะ นิ่มๆนะ สายดีอยู่นะ จอย ตัวจอยมีน้ำหนักพอสมควรอ่ะ เออ จอยมีน้ำหนักเลย รู้สึกหนัก จะบอกว่าหนักกว่าจอย DualSense อีกนะ หนักกว่าจอย Xbox แน่ๆ แต่ว่า Layout นี่โคลนมาเลยนะ ปุ่ม ABXY ก็เป็น Layout Xbox ด้วย ตรงนี้เงาๆ ด้านหลังมีแค่เปิดปิดเหรอ M1 M2 M3 M4 เปิดเฮ้ย โอ้โหโคตรเท่เลย มีไฟ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมมันเท่ว่ะ มันมีจอแล้วมันเท่จัง กด Home อ่ะ Home เชื่อมกับสวิตช์ดูก่อน Controller Change Grip Order คือมีจอยใหม่ให้เข้ามาที่นี่นะ แล้ว Home ค้างเหรอ ก็จะเป็นลูกศร เดี๋ยวแอดต้องเปลี่ยนภาษาก่อนเนาะ เฮ้ย นี่ไง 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 โหมันเล็กอยู่นะ อังกฤษในที่สุด อ่านออกแล้ว โอ้ แม่เจ้า เออดี X input connecting กด Home ค้างเพื่อเซตอ่ะ Home ค้างเพื่อเซต Connect อ่ะ กด A โอ้โห มีให้เลือกเลยเว้ย เราต้องเลือกในนี้โดยการกดปุ่ม Home ค้าง ก็จะมีไอคอนขึ้นมาว่าเราจะเชื่อมต่อไหม เชื่อมต่อเสร็จแล้วกด A เชื่อมกับอะไร Switch Bluetooth ปรับโหมดไป Switch Pairing โอ้เจอแล้ว โอ้โห เท่ว่ะ เฮ้ย จอยดีไม่ดีไม่รู้แต่เรื่องเท่นี่กินขาด <laughs> มีไฟ RGB แบบว่าเว็บว่าว่าเปลี่ยนสีได้ แล้วก็หน้าจอนี้น่าจะเปลี่ยนได้แต่แอดลองกดดู พอกดค้างก็จะมีเมนูเด้งขึ้นมา Connect Mapping Config Switch Setting About Setting Brightness ความสว่างของหน้าจอ ภาษา ระดับการสั่น มีอะไรอีก Config Switch ตั้งปุ่มโดยการเข้าไปเลือกที่เมนูเลย test ปุ่มได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันเท่นะเนี่ย เป็นเล่นไป เอาใหม่ใหม่ใหม่ Home ค้างเพื่อเลือกเมนู เลือก Mapping กด A เลือกนี่อะไรอะ BTN Edit Button นี่ M4 เนี่ย จะตั้งอะไร M4 คือปุ่มข้างหลัง M1 M2 M3 M4 เออมันเรียงประหลาดเนอะอ๋อนี่ไง M1 จะให้เป็นอะไร อ๋อ เท่ เฮ้ย มันตั้งได้เลยว่าจะให้เป็นปุ่มไหน โดยการเข้าไปเลือกที่ตัวปุ่มนั้นๆนะ M1 ตัวนี้ M2 ตัวนี้ M3 อะไรเดียตัวนี้อ่ะ M4 อ่ะตัวนี้อ่ะ อ๋อเทอร์โบได้ด้วยสำหรับปุ่มด้านหลังเนี่ยเราตั้งเทอร์โบตรงนี้ได้ด้วย เฮ้ย ตัว trigger มันมีโหมดให้ปรับอีก คือกล้องแอดมันโฟกัสใกล้ไม่ได้แล้วตัวหนังสือเล็ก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 มันก็เลยมองไม่เห็นไง LT Normal Sniper อ๋อ มันเหมือนกับว่าปรับหน่วงให้เหมาะกับเกมนั้นๆได้อ่ะ เออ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  อันนี้ดีแฮะ อ่ะ เทียบกับจอย Pro ABXY มันสลับข้างกัน ไหนลองนะ จอยมันสัมผัสดีอยู่อ่ะ คือแบบพลาสติกด้านหน้ามันแน่น เอ้ย เพิ่งเห็น trigger มันเป็นสีใสแบบนี้สวยว่ะ มันเชื่อมต่อง่ายดี เดี๋ยวแอดลองเชื่อมกับอันอื่นด้วยดีกว่าเนาะ อันนี้เป็น mechanic กิ๊ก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 ปุ่มก็เหมือนกัน แต่นุ่มนะ นุ่มแบบเด้งสู้มือเลย เด้งเด้งเลยอะ่ะ รู้จักแซงกีฟไหม <laughs> โคตรโกง5โวลต์1,000 มิลลิแอมโอ้ แบตใหญ่ด้วย เดี๋ยวแอดว่าแอดลองเชื่อมอันอื่นดูก่อนนะ กด Home ค้าง Connect ลองอะไรเดีย iOS อ่ะ เป็น native การเชื่อมต่อแบบ native ด้วย เอาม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 าการเชื่อมต่อบลูทูธตั้งค่าบลูทูธ X input Xbox Wireless Controller เจอเป็นจอย Xbox สั่นแล้ว โอเคถ้ารองรับก็ใช้งานได้เลย ซึ่งมันรองรับอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวแอดต้องหาแอปมาเปลี่ยน มันน่าจะน่าสนุกดี แล้วแกะยังไงวะเนี่ย อ่ะ ลองจอย อ่ะ เข้ามาครั้งแรกก็เข้ามาที่ตั้งค่าก่อนการควบคุมแล้วเลือก controller เสร็จได้แล้ว นี่ไง เดี๋ยวนะ อ๋อ เปิด 120 frame rate อยู่ นี่มัน max ทุกทาง
Next on the agenda.
ใช้ได้เลย Genshin ใช้ได้เลย รองรับก็ใช้ได้หมด อันไหนๆก็มันเป็น iPad แล้วนี่หว่า เดี๋ยวขอลองอีกอันหนึ่ง คือมันรองรับหลายเครื่องเถอะ จอยมันเท่ดีว่ะ เล่นใหม่รอบที่ร้าน <laughs> เอาตังพอซะงั้น ใช้ได้อยู่แล้วเห็นไหม มันรองรับมันก็ง่ายอ่ะใช้ได้หมดแหละ เอื้อ โอ้ยอ่อนจัด แพรรี่ไปสิแตก เล่นใหม่กี่ล้านรอบแล้วเนี่ย <laughs> คือเล่นไม่รู้กี่เครื่องแล้ว Dead Cell เนี่ยมีทุกเครื่อง นี่ตอนนี้แบบใน iPad ขี้เกียจซื้อ เล่นใน Netflix ไปจบ <laughs> โอเค Android ต้องลองอีกไหมอ่ะ งั้นเดี๋ยวลองก็ได้อ่ะ ไหนๆก็ กด Home ค้าง Connect กด A เลือก Android Native เรามา reset โอเค แล้วก็เปิด Android ขึ้นมา Bluetooth Xbox Wireless Controller มา จับคู่ สั่นแล้ว มี Flydigi แอปให้โหลดเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวลองดิ Flydigi Game Center แอป Flydigi โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองดูว่า มัน เจอไหมว่าอนุญาตเผื่อมันจะปรับอะไรได้จะได้เห็นอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย connecting โอ้ ใน Apex นี่ไง Apex 4 ใช่ใช่ใช่ เขาก็บอกอยู่ว่าเชื่อมโดยการเปิด Switch ด้านหลัง เขาบอกให้เลือกโหมดของเขาแอดลองกดเชื่อมใหม่ก่อน Connect Android Mapping Rescan อ่ะ มันสั่นละ ขอจับคู่ ถ้าผ่านแอปเขาต้องแบบนี้ Gamepad Upgrade มีเฟิร์มแวร์ใหม่ด้วย กดเลย คือมันอัปเกรดผ่านแอปได้นะ ก็อย่าลืมแล้วกันมาอัปเดตกันผ่านแอป เดี๋ยวพออัพแล้วก็น่าจะมีฟีเจอร์เพิ่มขึ้น Do not turn off Bluetooth จอยเดี๋ยวนี้มันก็ทำมาดีเนาะ เดี๋ยวขอดูฟีเจอร์คร่าวๆก่อนว่ามันมีอะไรให้ทำบ้าง เพราะว่าการเชื่อมต่อเขาคือเปิด Switch ด้านหลังอย่างเดียว เสร็จแล้วก็ มันก็จะใช้งาน
If you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world.
ได้เลยอ่ะนี่อัปเดตละ เฮ้ยทำไมแบตไม่มีเลยล่ะ ขอ test Flydigi Game Center โอเค อ่ะมาโอเค connect แล้ว นี่ เฮ้ย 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 แบบนี้มันจะเล่นเกมของ Android ที่ไม่รองรับจอยได้ไหมเนาะเดี๋ยวแอดขอลองนะ เฮ้ย mapping Genshin เหรอ อ่ะ Open ดิ เฮ้ย เฮ้ย มีโลโก้อย่างนี้ ไหนขอลองก่อนเลยอ่ะทำไมดับแล้วพี่ อ๋อ แบตน้อย ขอโทษครับ อ่ะ ขอเสียบนะ โถพี่มีแบตดับไปเฉย Connect แล้ว Open ใหม่ พอเข้าเกมมาแล้วเนี่ย Flydigi อ่ะ มันจะมีไอคอนตรงเนี้ยเล็กๆ พอติ๊กเข้าไปแล้วเนี่ย edit
A lot easier with a few different identities to choose from.
พอ edit เนี่ยเราจะเอาอะไรไว้ตรงไหนเนี่ย เราก็แค่ลาก ไปไว้ในตำแหน่งที่เราจะใช้นะ แค่นั้นเลย ประมาณนั้น เสร็จแล้วก็กด save เฮ้ย มันใช้ได้ มัน map ปุ่มบนหน้าจอได้ แล้วก็ใช้ gyro ได้ด้วยนี่ เฮ้ยอย่างงี้ก็ดีดีเดี๋ยวนะ ตั้งปุ่มอีกอันหนึ่ง edit อ่ะที่อยู่นี่ อ่ะ เอามันไว้ด้วยกัน โอเค แล้วกด save โอเค อย่างงี้ก็แจ๋วดิ เฮ้อเฮ้ย นี่คือ Android นะ จะบอกว่า Genshin Android มันไม่รองรับจอย นี่ Setting การบังคับ หน้าจอสัมผัสล้วน มันไม่เหมือนกับ iOS ที่ว่ามันจะเป็น controller เด้งขึ้นมาเลยนะ ฉะนั้นเล่น Genshin ได้ด้วย Apex อันนี้ฉลาดพอสมควรเลยใช้ได้เลย แล้วเท่าที่แอดลองก็ตอบสนองดีก็สมราคาแหละนะ หน้าจออย่างเงี้ย ถ้าเราไม่อยากให้มันเห็นน่ะ ก็ไปซ่อนได้นะ Hide Show นี่ไงปุ่มหายไปละ เอ้ย ก็ดี อย่างเงี้ยดี แอดยังไม่เห็นมัน delay ด้วยนะ ปุ่มเปิมเฮ้ย มันใช้ได้นะเนี่ย นึกว่ามันจะใช้ไม่ได้ มันใช้ได้เฉยเลย งงไปเลยครับ พี่น้องครับ ใช้ gyro ได้อีกดู นี่ ใช้ gyro ได้ด้วย โอ้โห ดีงามมาก ว่าไงจ๊ะ สบายแล้วงี้
Born of ice and frost.
เฮ้อลืมบอก อนาล็อกอะมันดึงออกมาได้ อย่างนี้ ดึงออกมาตรงๆเลย แล้วก็ D-pad ก็เหมือนกัน เสร็จแล้วมันน่าจะแกะหน้ากากได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ขอลองแกะดู แกะอย่างนี้ได้ปะเฮ้ย แกะตรงๆเลย เป็นแม่เหล็ก นี่ไง ข้างหลังเป็นแม่เหล็ก อ๋อ เพลทอันนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ก็เอามาไอ้นี่มาแปะ แปะทับไปงี้เหรอ นี่อะไร เหมือนกับตัวไขเพิ่มความหนืดของอนาล็อกนั่นแหละนะ อันนี้แอดจะปล่อยมันเป็น default ไป เป็นแม่เหล็กมันเท่นะเท่นะ แล้วก็ custom ปุ่มจอผ่านแอปน่าจะใน PC เดี๋ยวไว้มีโอกาสลองแอดจะลองให้ดูนะ อนาล็อกก็ดูดีอยู่นะ งานดีสมราคา <laughs> ชาร์จมีสถานะบอกแต่แอดว่าจอมันเล็กไปตีดหนึ่งก็ไม่ได้ติดอะไร อ่ะลงไปละ ยื่นยาวอยู่ซ้ายขวาใช่ไหม หรือว่าข้างบนล่างอ่ะบนล่าง โอเคบนล่าง โอเค เทระเบิดประมาณนี้แหละ เฮ้ย Apex 4 ตัวนี้ใช้ได้เลยว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งใครสนใจซื้อได้เลยจ้ะ ใช้ Genshin ในดอยได้ด้วย <laughs> แสดงว่ามัน map เกมอะไรที่เป็น touch อะได้หมดเลยนะ เข้าผ่านแอปมันนี่ เข้าผ่านแอป Flydigi ของเขา แค่นั้นเอง การเชื่อมต่อเนี่ยให้เลือกเป็น mapping นะ แต่ถ้าเกิดเป็น native เนี่ยจะกลายเป็นจอย Xbox เลย ง่ายดายมาก โอเค ใครสนใจซื้อได้เลยจ้ะ TinzShop จ้ะ Flydigi APEX 4 เฮ้ยแจ๋วแจ๋ว สวยงานดี